เก็บอะไร เก็บอะไรครับ ฮะ ไหนพริกสวย อ๋อ
นิ้วหนึ่งอะ <laughs> ความยาวอะ มาดู
เอาแล้วทำไมเอามาเล็กเหลือเกิน
นึกว่าน้อย
โอ้ยไหน
นึกว่าของส่วนนี้ไม่มี
โอ้
มันดูเผินๆเหมือนไม่มี
นี่เหรอเก็บได้ยังเนี่ย
ดูดิได้เลย
โอ้โห
ดู
อุ้ย
ย้อย
ใหญ่มาก
อันนี้ทำ พริกขี้กากินอร่อยอร่อยนะนี่ยายทองนาคชอบกิน เพราะว่ามันไม่เผ็ด
เมื่อวานพี่โจ้ไม่ได้กินเหรอ
เอาไม่ได้กิน
เออพ่อทำไว้ให้
เอา
ถ้วยหนึ่ง
ไม่ได้กินเลย โอ้ยที่ใส่ก็เต็มแล้ว
เอาล้นแล้วจ้ะ
หาไปก่อน
โน่นมาละอีกกระมังหนึ่ง อุ้ยพริกตรงนี้งามนะลุงเนาะ
มากมาก
คือดกมากเลยแค่จับลาบอยู่บันบักพริกแต่เป็นพริกเขียวเนาะ
เขียว
อันนี้ได้ไหมพี่พรมะละกอ
ได้ครับ
มีออเดอร์เท่าไหร่นะ
12
12
มีออเดอร์8
ก็เดี๋ยวเอาไปเผื่อๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะ
ใช่ เผื่อไป4รูด
แจ้ง FC ไอ้3ลูกนี้ผมว่าได้หมดแล้วมั้งเนี่ยพี่พร
เอาเลย
เนี่ย แก่หมดละ อุ้ย
เว้ย
โอ้ย อันนี้เสียแล้วจ้ะ
ไม่เสียเดี๋ยวเอาไปตำเอง
เออ อันนี้เดี๋ยวเก็บไปตำเนาะ
อ๋อ น่าจะเป็นแมงของเขาเนาะ
นี่ แต่ว่ายังบางส่วนยังได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวไปปาดดู เดี๋ยวลองไปปาดดู
เดี๋ยวมีมีดมาไหมล่ะ
มีแต่กรรไกรได้ไหมคะ
กรรไกรปาดไม่ได้ มันได้แล้ว
ลูกก็ปิดพ่อก็บ่นไป
นี่มัน
มันเหลืองไหมพ่อ
ได้อย่างไร มันเหลืองสีสุกแล้วนี่ ไงแหวง
พ่อบอกว่าปิดลูกน้อยไปมันน้อยน้อยน้อยลูกเล็กไป
มันแล้วแต่
แต่จริงๆมันเหลืองแล้ว
เดี๋ยวโซนนู้นลูกใหญ่ๆเดี๋ยวไปเอาลูกใหญ่ๆให้แต่เห็นมันเหลืองก็เก็บไปมะกอพวงเราโตเร็ว
ตกลงเขาเรียกมะกอพวงเหรอ
เพราะว่าวันก่อนยังพวงแบบลูกเล็กๆน้อยๆตอนนี้ ผ่านมา1 สัปดาห์ดูดิ ลูกใหญ่แล้วอะ เนี่ยพี่ว่าอีก2 สัปดาห์นี่แก่แน่นอน
อาจจะเป็นสไตล์เขาเนาะ
เนี่ย มะกอพวงเลย
สไตล์
เราไม่รู้จะเรียกอะไรเราเรียกเขาว่ามะกอพวงแล้วกัน
ออกมาที3งาเลย งาไอ้กิ่งละ 3ลูก
แต่ถ้าเป็น เราไม่แน่ใจถ้าเป็นชาวสวนจริงๆเขาอาจจะเอาลูกเล็กๆออก
ไม่น่าเด็ดนะพี่เพราะว่า เขาเป็นสายพันธุ์ของเขาอ่ะ เนี่ย
มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์
กิ่งเนี้ย 3 ลูกเลย
นั่นน่ะสิ
แต่เขาก็โตนะ
อันนี้4 ลูก
โอ้โห
พวงเนี่ย4 ลูก
3 ถึง 4 ลูกต่อพวงดูนะคะ คุณกำภูเรียกมะกอพวงนะคะ <laughs> เขาบอกว่าสงสัยเจ้าของบ้านสิถึกหวยหรอบ่วะ
มะกอพวงเลย สาธุสาธุ
<laughs> มันมะกอดก
สาธุ
ดกเป็นพุ่มเป็นพวง
เห็นใครๆก็ว่ากันนะ
ค่ะ
ว่าเจ้าของบ้านจะถูกหวย
บ้านนี้นกเขาเยอะนะคะใครอยากจะส่องนกเนี่ยเหมาะมาก
ได้ยินไหมล่ะคุณรัชนีคุณลองส่องไปทางนั้นดู
โอ้โหใครจะไปส่องมันเห็น
มันเยอะจริงนะ ที่นี่นกเยอะมากนะครับมันมีป่าไม้มีอะไร หมูนกก็ได้มาอาศัยที่นี่แต่ก็ปลุกกันสนั่นหวั่นไหวครับ
จริงๆขาวเนาะแล้วมาดำ อ้อยเอาไหมอ้อย ให้น้ำหมดเลยสอง
โอ้ย่างออกจากสวนกันบึมบัมบึมบัม
บึมบัม
ถือตะกร้าคนละหน่วย
โอ้
โอ้ย เป็นแต่มีความสุขเนาะ
อ้าวมีไหมล่ะ
มีแล้วมี
มีไหม
มีพี่รัตมี
โอ้นี่บักเขียทำไมไม่เก็บอ่ะ
มีนะว่าไม่มี
<laughs> ภาพมี นะเช้าแต่ละเช้านี่ก็ได้กันเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าอันนี้ไม่รวมหน้าบ้านนะเฉพาะหลังบ้าน มาทงมาทากับมีน้ำมากินน้ำเนาะ
พี่พรนี่คือถูกต้องเลยนะ
คือเราปลูกไว้ทั่วๆไปก็มันก็จะมีให้เก็บ
จะไม่ได้เป็นแปลงใหญ่ๆแปลงเดียวเนาะ
ไม่ละครับ อันนี้เขาเรียกว่า ปลูกหลอกแมลง
อืม
ทฤษฎีปลูกหลอกแมลงก็คือปนๆไปผสมปนเป
อืม อื
ไม่ให้เขาจำว่าตรงนี้ปลูกอะไรบ้าง
ม อืมเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันแมงไม่ลงเหรอคะหรือยังไง
มันจะมามันก็ต้องไปเช็ค GPS หน่อยว่า ถ้ากูจะไปทางนี้จะเจอมะเขือเปล่าหรือว่าไปทางโน้นเจอพริกไหมมันก็ต้องไปเช็ค GPS เสียเวลา
อ๋อ ค่ะ
การเดินทางด้วยอะไรด้วย
อืม
ค่ารถค่าลาด้วยมันก็ไม่มา
ก็จะงงๆว่างั้น
มันก็จะงงๆ แล้วมันก็จะบอกว่ามาสวนนี้ไม่คุ้มว่ะ
ไปดีกว่า
ไปดีกว่าไปหากินที่อื่นดีกว่า
<laughs> สิเต็มบ่คิดว่า เต็มอ่ะลุย เครือนี้
โอ้มันสุกแล้ว
มัน
คัดเอาหวีสวยๆให้ FC ส่วนหวีไม่สวยเราเดี๋ยวเรากินเอง ให้ตกน้ำก็ได้เด้อ
แมนบ่
ปลาคือสโลไลท์
<laughs> ลุ้น ลงเถอะพ่อ ลงมานะพ่อนะ
ลงเอ้ยลง
โอ้
ไว้บ่ตกน้ำซ้ำ
ย
อุ๊บ สุกแล้วอ่ะนี่
อืม
เบิ่ง แต่ ซีเครือเหรอ
กี่ทีวีที่เครือนึงได้อยู่แน่
อันนี้ได้เนี่ย แต่หวีเนี่ยไม่ได้เนี่ย
มันไม่สมบูรณ์เลยมันทั้งเครือ
หวีบนนี้ไม่ได้เนี่ยหวีนี่ก็ไม่ค่อยดี
เออไม่เหลี่ยม
หนลงน้ำใครจะไปลงไปเอา
เหรอ โอ้ดีไม่โดนดิน เอาแล้วมีดเบาๆของพี่พรอยู่ไหน
ขี้เกียจขึ้นบน
หมดจ้าหมดจ้า หนักสิครับ
โอ้ยเครือนี้ใหญ่
เต็มรถแล้วจ้า
พี่เล็ก
อันนี้สมบูรณ์มากเลยอ่ะ
เอาไปก่อน มันแค่ยังมีเหลี่ยมอยู่แต่ไม่เอาแล้ว
โอ้ อันนี้สุดแขนแล้ว มันสูงมากลุงพรก็ตัดสุดแขนแล้วนะ มันถูกอ๋อความหมายไม่ใช่ถูกหรือแพงนะคืออันไอ้เครือกระแทก
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้น
มันอยู่ข้างนอกทีนี้เราจะดันเข้ามาข้างในถูกไหมลุง
พ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าโรงพยาบาลเขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
นุ่มนวลมาก โอ้ยลงเสาพอดีเลย
ที่นาของพี่
เฮ้ยลูกพร มันช่วยเอาเสารับพอดีเลยลุง ลุงเห็นยัง
มันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
เฮ้ย เออ เก่งมาก
เองทำกิน
แม่ดอกกระถินสามวัยไม่ต้องเป็นห่วงรักเราเหมือนข้าวแตกรวงไหนเลยจะปล่อยให้ร่วงจมดิน พี่เตรียมขายข้าว
สิ้นเดือนแล้ว
อุ้ย เป็นจังไหนเงียบเงียบเต
มันคือยัง
คือสิ่งเงียบ
เอ๊ะคือมันยังเงียบเงียบเต
ตอนใหญ่แท้กัน
พ่อใหญ่แหวง
ฮะ
ไม่ได้คิดอะไรหรอกไม่รู้จัก
เอ๊ะคือมันเงียบเงียบเต
เออมันเงียบๆจังไหนมัน
เออเงียบเงียบท้องเซิงมันไปใส่เต
ตะแวงคิด
เออ เงียบเงียบ
<laughs>
ครับ
มันเขาบ่ถาม
โอ้ บ่ถามซ้ำ
หมอ
ให้คิดเอง
ให้ก็บ่
ไอ้ก็บ่เอา
ให้ก็บ่เป็นหยังสินะ
แม่นบ่
เออ
โอ้ยอย่าว่าจังสันต่ออ่ะ
เอา
อันนี้ของพ่อใหญ่แสวงอุ๊บตอนนี้บรรจงเขียนให้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้จักว่าสิ้นเดือน
สาธุ
เขียนซะไม่อยากแกะ
นี่ของแม่ทองนาคของแม่ทองนาค แม่ทองนาค
หางจะยาวไปไหน
สวัสดีครับ
จ้าขอให้โชคลาภหมูนวล
อันนี้ซองนี้ ซองนี้เป็น
อันนี้คืออะไรอ่ะมีลูกสาวคนใหม่ชื่อปุ๋ยเหรอคะ
ชื่อน้องปุ๋ยครับ
<laughs>
มอบให้น้องปุ๋ยฮะรู้จักน้องปุ๋ยไหม
ทำไมเขียนหนังสือสวยจัง
ฮะ ฮะ
ขี่ดงเลย
อะไรนะแม่
หนังสือสวยจังหางขี่ดงเลย
หางขี้ดงเลยสวยไหมล่ะพ่อ
สวย
เลย
อ้าวนี่สมัยเป็นสามเณรน้อยนะ เดี๋ยวจะให้ดู
เขาฝึกเหรอ
ตอนเป็นสามเณรเนี่ย
เนี่ยตัวนี้สวยสวยมากเลยเนี่ย
ฝึกเขียน
เขาฝึกเหรอ
สมัยเณรเนี่ยเอาต้อง บวชเป็นเณรเนี่ย ต้องมีวิชาคัดไทยนะ
อืม
คัดตัวหนังสืออ่ะ มีวิชาคัดไทยแล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าวิชากระทู้นะครับ
อืม
สมัยเรียนเป็นสามเณรน่ะก็เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกระทู้นี่คุ้นๆเนาะเหมือนกันกระทู้ถามในสภา
กระทู้ คล้ายๆกันในสภาบอกตั้งกระทู้ถามนายกนู่นนี่นั่นแต่ว่าจริงๆวิชากระทู้เนี่ย ถ้าเป็นภาษาของราช ทางที่คุณรัชนีเรียนเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นวิชาเรียงความมั้ง
ไม่ กระทู้คือการตั้งคำถามไม่ใช่เหรอ
คุณ มีวิชาเรียงความไหม
มีวิชาเรียงความ
แต่ของพระเนี่ยเรียกว่าวิชากระทู้ วิชากระทู้ก็คือการเขียนเรียงความว่าขึ้นต้น อารัมภบท ตรงกลางและสรุปยังไงเนี่ยมันจะมีวิชาเขาเรียกว่าวิชา
อ๋อ
หวานไหม
กระทู้ของพระ เอาอันนี้น้องปุ๋ยเด้อ อันนี้น้องปุ๋ย เอาไปให้น้องปุ๋ย
ให้ไปแล้ว
นะ
ให้ไปแล้ว
ให้ไปละติ ครับ
ปุ๋ยคอก
ฮะ
ปุ๋ยคอกเหรอ่ะ
ปุ๋ยคอกไง ปุ๋ยขี้วัวไงที่เอามาใส่
นี่
ผักใส่อะไรต่างๆมันก็มีต้นทุนอยู่หรอกครับก็คือเรื่องปุ๋ยนี่แหละ
อืม ทีนี้ ทำไงจะลดต้นทุนตรงนี้ได้ต้องเลี้ยงวัวไหมพ่อ
ห่วย
เรื่องวัวยังไปใหญ่
เอา
อันนั้นมันเพิ่มต้นทุนละมั้ง
<laughs>
เอาแค่วัวตัวหนึ่งก็
ทำอะไรดีอาจารย์ทะลุยเราจะทำปุ๋ยทำไงดีมีไอเดียไหม
เราจะทำปุ๋ย
ใช้เองอ่ะ
ใบไม้
นั่น
ปุ๋ยไปหมัก
หมักใบไม้ใช่ไหม
วันไหนว่า โจ้จะพาทำวันเนี้ย
ใช่
วันนี้จะทำ
ใบไม้
จริงเหรอ
ใบไม้ผสมดิน แล้วก็มันมีแบบกลับกองก็คือเอาจากข้างล่างไว้ข้างบน
นั่นน่ะ ไปทำตรงนั้นเลย
ต้องใส่ขี้วัวด้วยครับ
โรยขี้วัวแล้วก็น้ำฉีดเข้าไป
ใส่มูลสัตว์ด้วย จะขี้วัวหรือ
ให้มัน
อืม
ขี้ไก่ก็สุดแท้
เปื่อย
แต่มันจะเพิ่มปริมาณจากใบไม้
แต่
ใช่
ใช่ไหมไม่ได้ไปขี้วัวเพียวๆถูกไหม
ไม่สามส่วนเป็นอย่าง
ดิน ใบไม้
ทำคอกมันอ่ะทำคอกมัน
ไม่ทำเสร็จเป็นคอกไว้แล้วก็อยากจะตักไปปลูกที่ไหนใส่กระถางปลูกอะไรก็เอาไปปลูกนะ
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกองดินปลูก มาคุณรัชนี มากินข้าวกันอันนี้แจ่วบองแบบ ดิบ นี่แจ่วบองดิบ อันนี้แจ่วปลาร้าต่อน ของมากัมพูครับพี่น้อง จะกินข้าวตักข้าวใส่จานแล้วอะไรแล้วก็นี่ครับ ก็ต้องมีแจ่วปลาร้าต่อนแจ่วบองที่ดูเลยนะครับแจ่วปลาร้าต่อน แจ่วปลาร้าปลาร้าเนี่ยเป็นตอนๆเป็นตัวๆนะฮะสำหรับคนที่ชอบแนวนี้เห็นไหมครับ นี่คือแจ่วปลาร้าต่อนเป็นไงครับปลาร้าเป็นตัวเลยนะ นี่นี่ นี่โอ้หอมจังแล้วก็นี่คือแจ่วปลาร้าดิบนะฮะ ตักให้ดูเนื้อ อันนี้แบบดิบอู้ยหอมครับพี่น้องเลย อันนี้จะออกแนวละเอียดนะครับไม่ได้เห็นตัวปลาร้าละครับ แต่ก็เป็นทรงดั้งเดิม original นะฮะนี่ให้ดูเนื้อให้ดูความแตกต่างนะครับแต่รับรองว่าอร่อยทั้งคู่หอมหวนๆพี่น้องเลย มาดอ มาเด้อใครจะกินแจ่วปลาร้าตอนก็มาเด้อ อืม อืม
กินทีละลูกเลยเหรอ
อืม อืม
<laughs> พริกไม่เผ็ดค่ะพริกหวานค่ะ
โอ้ย บ่เผ็ดซ้ำพี่น้อง
พริกเมืองเพชรค่ะ
นี่เลย
ไม่เผ็ดซ้ำจริง
กินพริกยังไงกินผักอะที่เนี่ย นะ อืม
เพิ่มผักเข้าไปจ้า
อืม อืม
บักแตงกวาพ่อใหญ่แหวง
เข้ากันจัง อืม อืม
ไม่คือตัวดูแท้ หยุดไม่อยู่
ของมันแซ่บเนาะ อร่อยจริงนะ เนี่ย อืม
ห่อเป็นเมี่ยงเลยก็ได้นะพูดถึงเนาะ
ใช่ อืม มีไว้ติดครัวไว้ครับ แซ่บ